けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ใน ไอ ดี ของพี่บัต nobodyx นะครับ ในดวลเรียลไทม์ครับ ก่อนขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มนะครับ ก่อนจะที่จะมีแบนพิกนะครับ ผมนี่ฮะ ได้จัดทีม Auto Win ให้ทุกท่านได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยครับ จัดทีมตามนี้เลยครับ ตามผมเลย ตำแหน่งก็วางตามนี้เลยนะ เป็นคิงอยู่ข้างบนนะ แล้วก็อะตอมิก ปู่ซิลแฟงครับ กาโร่ครับ แล้วก็โบลอสนะครับ แล้วก็คอเกริวนั่นเองนะครับ ด้วงไม่มีด้วงไม่มีบทบาทในทีม Auto Win ของผมแล้วนะ เพราะ ปู่ซิลแฟงนี่โกงกว่าเยอะเลยฮะ ผมบอกเลย แล้วให้อะตอมิกเปิดก่อนใช่ไหมย่อยยับในหมัดเดียว ใส่แถวไหนก็ได้ ใส่แถว ถ้าเกิดเขามีกิกกี้โบลอสคอยรับแรงกระแทกก็ใส่ด้วงก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีกิกกี้โบลอสก็ยัดใส่อะตอมก่อนเลยครับ แล้วก็ให้ปู่ซิลแฟงครับ เคลียร์ครับ เคลียร์ไปให้หมดเลยครับ เคลียร์ลูกน้องกิกกี้โบลอส เคลียร์โล่ เคลียร์อะไรเคลียร์ให้หมดเลยครับ แล้วก็เป็นการเอาพลังงานที่บล็อกอยู่จากคิงนั้นบล็อกไปสามพลังงานใช่ไหม เอาออกไปจากเกมครับเขาก็จะเหลือพลังงานให้ใช้น้อยครับ ซึ่งวิธีการแก้ทางของฝั่งตรงข้ามก็คือเอาการเอาเกวินมาครับ เพราะว่าเกวินไม่ต้องใช้ลูกไฟนั่นเองครับ แล้วก็สามารถ stun อะตอมิกได้ครับ มาดูกันครับ สำหรับในจังหวะนี้ครับ ที่ผมอัดมานั้นไฮไลท์ทั้งสิ้นครับ ไฮไลท์ว่าผมจัดทีม auto win ที่ผมกด auto ด้วยนะ จัดทีม auto win แล้วกด auto แล้วก็เอาชนะด้วยทีมที่ไม่มีด้วงครับ จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับนี่ครับ ใน turn ที่สองนี่ครับ จังหวะนี้ครับ แล้วโดนคิงไล่ตีมาครับ โดนคิงไล่ตีมา แล้วอะตอมิกผมติด stun อยู่นะ คือ มันไม่ต้องแคร์อะไรมากครับ เพราะเรามีกาโร่คอยเกาครับผม เออ กาโร่คอยจะขัดเกลาให้โล่ของ คอเกลิวนั้นหายไปอย่างง่ายดายนะนี่เกลิวเขาไปหวัดเลยนะ เนี่ยตอมผมติด stun อยู่นะฮะ รอดูเลยครับจังหวะนี้เกวินไล่เตะขึ้นกลับมาครับ แล้วก็มาแล้วครับ ปู่ซิลเวอร์แฟงครับ ดูความแรงเนี่ยปื๊บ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 ไปมันโดนทั้งทีมครับ แล้วก็ควงหมัดเหล็กไว้ไซโคนไปครับ ดูความแรงเนี่ยนะปื๊บไป จังหวะนี้โซนิกติดโล่เกวินติดโล่ แล้วก็ข่วนจากอะตอมไปอีกฮะ เอ้ยไม่ใช่ ข่วนจากกาโร่ไปอีกฮะ เออ แล้วพลังงานเขาเหลือแค่สามจุดครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับเหมือนเป็นไฟบังคับครับ ให้ให้ตัวใดตัวหนึ่งต้องไม่ออก skill ครับ เพื่อให้อะตอมิกฝั่งตรงข้ามนั้นออก skill ได้นั่นเองฮะ แล้วก็เกวินไล่เตะขึ้นกลับมาครับ แล้วก็มาแล้วครับจังหวะนี้ครับ ยังไงครับ ต่อยธรรมดาครับ เพราะว่าเขาต้อง save ลูกไฟไว้ใช้ให้อะตอมิกใช้ไง นั่นแหละฮะ ประเด็นเลยครับ แล้วก็มาแล้วครับโลหายจังหวะนี้ครับ แล้วอะตอมิกครับย่อยยับในหมัดเดียวใส่อะตอมฝั่งผมครับ ซึ่งมีกิกกี้โบลล็อกคอยรับแรงกระแทก มันค่อนข้างจะเป็น perfect team เลยพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะฮะว่าทีมอย่างเงี้ยมันต้องอยู่ฝั่งสีฟ้าที่ต้องมีความเร็วเยอะกว่าเท่านั้นนะฮะ ที่ผมเคยไลฟ์ให้ดูก็คือถ้าอยู่ฝั่งสีแดงทีมนี้อาจจะ ด้อย ประสิทธิภาพไปนิดนึงเพราะไม่มีเกวินนั่นเองฮะ คือแก้ทางง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราอยู่ฝั่งสีแดงแล้วเราได้เปิดทีหลังใช่ไหมเราเกวินมาใช้ครับ เออ เราเกวินมาใช้แทนปู่ซิลเวอร์แฟงก็ได้ครับ stun stun พวกอะตอมิกฝั่งเขาก่อนก็ได้ฮะ เออ มันจะประมาณนั้นเลยครับ โอเค กาโร่โดนไล่ตีขึ้นกลับมาครับ แล้วเกวินไล่เตะครับ แล้วก็นี่ฮะ มีการกลับหัวนิดหน่อยฮะ เพราะว่าผมกินข้าวอยู่แล้วจังหวะนั้นน่าจะลุกจากโต๊ะพอดี <laughs> เป็นไงฮะ สุดยอดไหมฮะ <laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์บอกแล้วว่าไฮไลท์ฮะนี่มาอัดย้อนหลังครับปู่ซิลแฟงครับนี่ครับควงพายุไม่ใช่ควง strike ข้างมาจากนี้แล้วควงหมัดเลเวลไซโคนมาครับสำหรับปู่บอมนี่ฮะโอ้โห แล้วฝั่งตรงข้ามก็เนี่ยลูกไฟก็เหลือแค่สามลูกตลอดเวลานะเกวินไล่เตะครับเดี๋ยวมันจะมี turn หนึ่งเดี๋ยวมันจะมีตาหนึ่งของไฮไลท์ครับฝั่งตรงข้ามไม่มีลูกไฟใช้ครับไม่มีลูกไฟใช้เสร็จอะตอมิกก็เลยฟันมาไม่ได้ผมก็เลยชนะแบบง่ายดายเลยนั่นคือข้อดีของปู่ซิลแฟงใน meta นี้นะครับผมทีม Auto Win ครับไปจัดกันได้ครับอยู่ฝั่งสีฟ้าจัดอย่างนี้ก็น่าจะชนะแน่นอนครับถ้าเกิดมี passive พิเศษขั้นสองของทุกตัวนะ <laughs> พอดีพี่บัตรเขาจัดไว้สุดจัดครับแต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ rune ด้วยนะฮะ rune คือ rune ของพี่บัตเนี่ยต้องบอกเลยว่าโจมตีน้อยจัดๆ damage คีแล้วก็อัตรา critical น้อยมากๆครับอัตรา critical รู้สึกจะแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ต้องลุ้นลุ้นเอาว่ากาโร่จะติด critical ไหมแต่ที่ลองมาก็คือกาโร่ติด critical ตลอดนะเนี่ยเมื่อกี้ไล่ขวนก็กาโร่ก็ติด critical นะเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบเกมมันคิดยังไงนะครับเออส่วน rune โจมตีนี่ของพี่บัตนี่น้อยมากๆครับอย่างเออจริงๆก็น้อยจริงๆอ่ะน้อยจริงๆครับย้อยๆในหมัดเดียวมาเมื่อกี้เอาด้วงไม่ขึ้นโล่นะแต่นี่ขึ้นโล่เป็นที่เรียบร้อยครับแล้วกาโร่ไล่ขวนมาจังหวะนี้ครับโล่หายเลยทีเดียวเชียวแล้วโดนคิงไล่ตีครับโดนคิงไล่ตีครับจังหวะนี้แล้วโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาแล้วก็เกวินไล่เตะครับนี่ฮะ ไปหวันครับสำหรับกาโร่แล้วก็ strike ข้างมาจังหวะนี้ครับหมัดเหล็กวายุใส่โคนต่อครับปึ๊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 บไปอ่ะเหลือแค่สองตัวครับไปหวันกันหมดแล้ว สะท้อนคืนกลับมา แล้วปู่ซิลแฟงข้อดีของมันคือมีการหลบหลีกด้วยครับถ้าเกิดมันติดหลบหลีกนะครับกิกกี้โบลอนไม่รับแรงกระแทกนะครับเออแล้วก็การที่เอาโดนคิงเอาคิงอ่ะไปอยู่แถวบนกับกาโร่เพราะว่าถ้าเกิดเขาย่อยยับในหมัดเดียวเพื่อให้กาโร่ผมตายก่อนโดนคิงจะรับแรงกระแทกแทนกิกกี้โบลอนครับคือกิกกี้โบลอนจะไม่หารกับโดนคิงนะครับทำให้กิกกี้โบลอสฝั่งแถวหลังอ่ะไอตัวไอตัวที่รับ damage แถวหลังอ่ะทำให้ได้รับ damage แทนอะตอมิกกับปู่ซิลแฟง มากขึ้นเออมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเขาไม่ฟันอะตอมมาก่อนนะถ้าเกิดเขาไปฟันแถวบนก็คือฟันกาโร่กับคิงเพื่อหมายจะเอากาโร่ก่อนคิงผมจะเอาโดนคิงรับแรงกระแทกแทนกิกกี้โบลอสครับแล้วกิกกี้โบลอสจะแข็งแกร่งมากๆในใน meta นี้ครับผมเออทำให้ อะตอมิกเราไม่ติดโล่ก่อนพออะตอมิกเราไม่ติดโล่เราก็ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับมันจะประมาณนี้ครับ concept ของของทีมของผมนะครับโอเคก็เหลืออะตอมิกตัวเดียวครับย่อยยับในหมัดเดียวมาซึ่งอะตอมิกผมเพิ่งติดโล่ไงต่อให้ติดโล่ไปแล้วสองทีแต่เขาก็ติดโล่เยอะกว่าผมแล้วครับจังหวะนี้ครับไปครับ King Engine ครับ ปึ๊บมาน่าจะ turn สุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าโดนคิงไล่ตีแล้วก็โดนคิงตีเดี๋ยวโดนย่อยยับในหมัดเดียวก็โดนรถไม่ย่อท้อไปอีกฮะโดนรถไม่ย่อท้อแล้วก็มีปู่ซิลแฟงคอยปิด job อีกก็น่าจะเรียบร้อยกันไปนะครับย่อยยับในหมัดเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแต่โล่น่าจะยังอยู่โล่น่าจะยังอยู่ปึ๊บมาจังหวะนี้โดนคิงไล่ตีครับแล้วก็โดนคิงไล่ตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็ตาต่อไปตาต่อไปเรื่อยๆก็ทุกคนก็รับชมกันเลยครับผมอัดไว้ให้แล้วนะครับแต่ผมจะไม่ไม่พากอะไรนะเพราะว่าผมพูดไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะปึ๊บไปเนี่ยโล่หายแล้วแล้วก็ควงมาเลยไว้ไซโคน แข็งแกร่งขนาดไหนก็ต้องล้มครับนี่ฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วรับชมกันยาวๆเลยครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับลุยกันยาวๆ
終わりだ。くたばれ。この世界の支配者になる。終わりだ。くたばれ。この世界の支配者になる。終わりだ。くたばれ。終わりだ。くたばれ。終わりだ。くたばれ。
終わりだ。くたばれ。この世界の支配者になる。終わりだ。くたばれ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 。
終わりだ。くたばれ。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 
体内にある莫大なエネルギーの放出。
終わりだ。くたばれ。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 
体内にある莫大なエネルギーの放出。
終わりだ。くたばれ。終わりだ。くたばれ。終わりだ。くたばれ。